สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกราบสวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เอฟซีครับ มื้อนี้บ่าวบอยมาเลาะดงเลาะป่าอีกมื้อหนึ่งครับผม เข้ามาเลาะหน่อไม้ไผ่ป่าหน้าแล้งครับ มามื้อนี้มาผู้เดียวครับผมพี่น้องครับ บ่ได้ทีมงานเพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่เช้าบ่ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้โทรหากันเลยครับผมพี่น้อง ต่างคนก็ต่างหากินครับ เพราะว่ากอหน่อไม้เพิ่นมีหน่อยครับ กอหน่อไม้เพิ่นมีหน่อยก็เพิ่นก็สลับไปหม่องหั้นหม่องนี้แหน่จั่งซี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากเบิ่งแยง ฮักแพงลูกหลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่แห่งดินถิ่นอีสาน สามเอกอีสานพะเลาะคือเก่าคือเดิมนี่เด้อครับ ตลอดจนทีมงานของบ่าวบอยเมิดสุผู้สุคน ฝากความฮักแพง เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นี่เด้อครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิโชคสิหมานบ่ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ มาพ้อหน่อแรกแหกหมาน หน่อบักใหญ่พี่น้องเบิ่งเลยครับ พุ้น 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 พี่น้องเห็นบ่ครับ นะครับผม นี่ นี่เขียวๆ นะครับ นี่ อ๋อ ทางใดบุนี่พี่น้องนี่ นี่ หน่อบักใหญ่ครับผมพี่น้องครับ อ๋อ หน่อบักใหญ่โชคหมานเลยครับ เดี๋ยวมาเอานำกันครับพี่น้องครับ เบิ่งสภาพครับผมพี่น้อง หม่องเข้าไปเอาครับ จะได้ตั้งกล้องไว้พี่น้องเบิ่งไกลๆ ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหน่อไม้หน่อนี้นำกันครับ ส้มตำข้าได้บ้อง ข้าได้บ้องเพิ่นครับผม โอ้ย ไปดึงยากแท้ โอ้ย ตาย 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 น้ำตำใบหูพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว ขอบคุณนะครับ อุ้ย หน่อแรกก็งามแล้วครับผมพี่น้อง หน่อแรกแหกหมานมาแล้วครับ หน่อแรกแหกหมานบ่าวบอยครับ เอาขอเอาบ้องเพิ่นนำครับผม บ้องอ่อนๆ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้องครับผม อีกหน่อหนึ่งครับพี่น้องครับ ครับ แห้งๆ กินๆ อยู่ครับผมพี่น้อง <laughs> ดินไงทวนๆ ชึบ ชึบ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว มันขิงหลายครับผม มันแห้ง สับก็สิขาดครับ ขนาดกอใหม่เลยครับผมพี่น้อง กอไฟไหม้ครับ มันก็ออกคือกันครับผม หน่องามอยู่ครับผม พอได้ตื่มกันครับพี่น้อง โอ้ย คันไฟไหม้ยังบ่แปนอยู่ครับ กอไผ่ก็ได้ <laughs> หกคือเก่า เบิ่งนะครับ อีกหนึ่งอันครับ เต่าครับ เต่า เต่าป่าครับ เต่าป่า ชัว งามๆ ครับพี่น้อง เต่ามกอยู่เด้อครับผมพี่น้องครับ คันมีหม่องสับหม่องก้นก็สิได้กว่านี้อยู่ดอกครับผมพี่น้อง อันนี้มันบ่มีหม่องเข้าครับ บ่มีหม่องแหย่เสียมมันแล้วครับผมพี่น้อง นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 สวยๆ ครับ สวยงามครับผม เต่านี่งามๆ เลยครับผมพี่น้อง เต่านี่สวยๆ ครับ โอ้ <laughs> ชึบ ชึบ โอ้ย บ่มีจังหวะครับผมพี่น้อง ชึบ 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 <laughs> ขาดแล้วครับผม โอ้ย กว่าสิขาด โอ้ มีจังหวะครับผมพี่น้อง เดเสียมไปไกลเติบนะครับ กว่าจะไล่มา นะครับ สวยงามมาแล้ว โอ้ย หน่อบักงามนึงพี่น้อง นะครับ เต่าสวยๆ เลยครับผม เต่านี่ก็บ่มีมุมตั้งเขาคือกันครับผม แบบบักงามเลยครับผม สวยๆ โอ้ย อ่อนๆ เลยพี่น้อง นี่นะครับผมพี่น้องครับ มดก็กำลังหลึมๆ มาแล้วครับผม หน่อนี้แยงแหย่แฮงเข้าไปในพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย อยู่ไกลมดครับ เดี๋ยวมดมันจะตอดครับ เดี๋ยวมดมันจะตอด โอ้ ขอเวลาสัก 2 ชั่วโมงนะครับ หน่อนี้ <laughs> มาแล้วครับ มาแล้วนะครับ สวยๆ ครับผม หน่อนี้ก็งามคือกันครับพี่น้องครับ เสียมเขาบ่ได้ถางง่าไม้ออกก่อนครับผมพี่น้อง มันจะป่องเขาได้ครับผม นี่นะครับผม หน่อไม้หน้าแล้งครับผมพี่น้อง จะแม่นเพิ่นอยากเกิด บ่าวบอยไปต้มแซ่บๆ พี่น้อง ต้มปอกเปลือกต้มนะครับผม ใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ ใส่น้ำตาลจักหน่อยหนึ่งครับ ตัดรสขมเพิ่นนะครับ เพิ่นจืดไว้ครับ กินเล่นก็แซ่บครับผมพี่น้อง อย่างแซ่บเลย นี่ครับ โอ้ย แบบงามเลยครับผม หน่อนี้ โอ้ย อ่อนๆ โอ้ย อยากย้อนใส่เด้พี่น้อง <laughs> แบบงามเลยครับหน่อนี้ นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผม หน่อนี้ก็สวยครับพี่น้องครับ โอ้ย หักง่าไม้ข้างบนก่อนครับผม ขอบคุณนะครับ ชูบาทเดียวเลยครับ ดึง สุดยอดเลยเว้ย อันนี้ก็งามครับผมพี่น้อง ต้มแซ่บเลยครับ ตอนนี้ ต้มจิ้มแจ่วครับ โอ้ มีลวกผัก มีป่น แล้วก็มีหน่อไม้ต้มครับผม ป๊าด หน่อไม้อีหยังนี่ มันแม่นหน่อไม้อยู่บ่พี่น้อง หน่อเขียวปื้อๆ ป๊าด หน่อไม้ลายครับ หน่อไม้ลาย หน่อไม้ลาย หน่อเขียวๆ นะครับ อ่อนๆ เลยครับผมพี่น้อง ทางบาทเดียวขาดปุ๊ด อุ้ย แบบงามเลยครับหน่อนี้ครับ เบิ่งแหน่พี่น้องผม ว่าแม่นผ้าซิ่นครับ ว่าแม่นผ้าไหมเอาโลดพี่น้อง เอ้ย แบบงามเลยครับ <coughs> หน่อเต่านี่ก็งามพี่น้อง อุ้ย มุกๆเลยพี่น้องผม สับเลยครับ สับเลย สับเลยครับ มาสับนำกันครับผมพี่น้อง นี่ ก่อนจะสับก็เคลียร์ออกดีๆก่อนครับผมพี่น้อง อุ้ย ป๊าด บ่แม่นหน่อน้อยๆพี่น้อง สับเลยครับ สับเลยครับ สับเลย สับเลย หนึ่ง สอง ชัว หนึ่ง สอง ชัว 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 ขาดแล้วพี่น้อง ปาด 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 หน่อบักใหญ่สับสามเทื่อยังขาดพี่น้อง <laughs> หน่อใหญ่ หน่อใหญ่สับสามเทื่อพุ้นครับผม พี่น้อง จะขาด ปาด หน่อนี่ ได้แต่หน่องามๆเลยครับผม สุดยอดอีหลีครับ หน่อไม้มื้อนี้ครับ งามงามพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ หน่อเต่าครับ หน่อเต่าขาวๆครับ เบิ่งตอนนี้พี่น้อง <coughs> หัวสักกระเทียมกินเลยครับผม มันออกจากตาครับ ออกจากตา ป่องจากตาครับ นี่ครับพี่น้อง งามคือกันเด้อครับผม หน่อไม้ หน่อไม้แตกตานะครับ หน่อไม้แตกตาก็งามครับ พอได้ต้มอยู่เด้อครับผม ซ้ำนี่ นี่ กลับมาแล้ว สวยๆอ่อนๆครับ นี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้อง ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ที่เป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกหลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ นะครับผม เต่าหนึ่งครับพี่น้องครับ เต่าหนึ่งครับ ออกจากตาแตกตาครับผม ชึบ โอ้ย ชึบ นี่ขาดแล้วครับ โอ้ย มุกๆครับผม เต่ามุกๆครับ เต่างามเลยครับผมพี่น้องครับ อย่าถมไว้คือเก่าครับผมพี่น้อง พี่น้องได้เห็นหน่อไม้บ่ครับ <laughs> สีคือใบไม้แห้งครับหน่อนี่ นี่พี่น้อง เอ้ย อันนี้ก็หน่อไม้ลายคือกันครับ หน่อไม้ลาย แต่คนละสีครับผม นะครับ งามครับผม เอ้ย พี่น้องครับ พี่น้องครับ เห็นแต่ปลายครับ แผ่แว่อยู่ครับผม เห็นแล้วครับผมพี่น้อง เขียวเขียวครับ ปลายเขียวๆอ่อนๆครับ ปลายเขียวๆอ่อนๆเท่าไหร่เนาะบาดนี้พี่น้อง <laughs> แทนที่สิว่าปลายขาวๆอ่อนๆ <laughs> แต่ปลายเขียวๆเฮ็ดแผ่แว่อยู่ครับผมพี่น้อง อุ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง นะครับ พี่น้องครับ กินออกงามๆครับ นะครับ โอ้ย บาด หมดกล้อง โอ้ย มดแตกฮังแล้วพี่น้อง ตะลินครับ ชั่ว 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 เอ้ย อ่อนๆพี่น้อง ปาด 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 หน่อนี่ หน่อนี่อ่อนๆงามๆเลยครับผม ถม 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 ถมครับ มดตะลินแตกฮังแล้วพี่น้อง <coughs> เบิ่งหน่อนี่ครับพี่น้องครับ หน่อนี้ก็สวยอยู่นะครับ ใหญ่อยู่ครับผมพี่น้อง หน่อนี้ ใหญ่ๆอยู่ครับ อวบนะครับผม อวบๆครับผมพี่น้อง โอ้ย คือสอดมาแล้วพี่น้องเอ้ย เหยียบน้ำ หน่อสวยๆครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับหน่อนี่ เอ้ย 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 งัดมาแล้ว งัดมาแล้ว งัดมาแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะครับ หน่อบักยาวเลยครับผม หน่อบักยาวเลยพี่น้อง พุ่นนะ อุ้ย ขาวๆครับผมพี่น้อง สุดยอดเลยครับ หน่อยางงามครับผมพี่น้อง หน่อนี้ครับ อีกหน่อหนึ่งครับผม อีกหนึ่งหน่อ กอใกล้ๆกัน หน่อหนึ่งกอใกล้ๆกันครับ กอข้างหลังบ่าวบอยครับ เมื่อกี้เอาหน่อหนึ่งหน่องามอยู่ครับ หน่อนี้ก็งามคือกันครับผมพี่น้อง อู้ เพิ่นบ่มาครับ พี่น้องข้าไปเล่นสงกรานต์บ่ มันก็เลยบ่มาครับผมพี่น้อง <laughs> โชคดีก็เลยเป็นของบักเผิงครับผมพี่น้อง <laughs> ครับ นี่ครับผมพี่น้อง อุ้ย หน่อนี่พี่น้องเอ้ย หน่อยางงามเลยครับผมพี่น้อง บู๊ แฮงกดลงแฮงขาวไปหน้าพี่น้องพุ้นน่ะ หน่อเพิ่นครับ โอ้ย สวยงาม สวยงามเลยครับ หน่อนี้ อ๋อ ชัว โอ้ย อ่อนๆ โอ้ย เสียดายครับ ป๊าด พี่น้อง หน่อแบบอ่อนเลย โอ้ย มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว สับเอาแบบอ่อนเลยครับ กดลงอีกได้อีกได้ครับผมพี่น้อง หน่อนี้ โอ้ย สุดยอดอีหลีครับผม หน่อนี้ครับ เสียดายครับ ครับผมพี่น้อง หน่อนี่ก็อยู่บักไกลหนึ่งครับผมพี่น้อง คนจะปลายออกมาพี่น้อง งามคือกันนะครับผม เดี๋ยวเบิ่ง ดูลักษณะท่าทางแล้วสวยงามครับ ครับผม อุ้ย เห็นไหมครับพี่น้อง ชั่ว อุ้ย พี่น้องครับ อุ้ย ทั้ง งัด ทั้งงัด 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 นะครับผม หน่อบักงามเลยครับ หน่อไม้แดงๆ เลยครับ เปลือกแดงเลยครับผมพี่น้อง อีกหนึ่งเต้าครับ หนึ่งเต้าสวยๆ ครับผม บ่ได้มุมครับผม เปลี่ยนมุมใหม่ <laughs> เปลี่ยนมุมใหม่พี่น้อง เปลี่ยนมุมใหม่ นี่ครับผม สวยงามเลยครับ เต้านี้ครับ สวยงาม มดกระดิ่งกันหลายครับผมพี่น้อง ในกอไผ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครับผม อุ้ย พี่น้อง หน่อนี่ก็บักงามเลยครับ เหลียวไปเห็นโพโพนี่ดีใจโลดทีเดียวครับผมพี่น้อง หน่อไม้ จั่งใดก็หน่องาม จั่งใดก็ได้จั่งซี้นะครับผมพี่น้อง ถ้าแบบย่างไปไกลครับผม เมื่อยแอแหลกนะครับ อุ้ย หน่อนี่พี่น้องครับ ใหญ่คือกัน มุกคือกันครับผม อุ้ย หน่อไม้มื้อนี้ครับผมพี่น้อง ตาอ่อนซ้อนครับ โอ้ ถมถมครับ ถมถม ฟังเสียงนกครับพี่น้อง ฟังเสียงนกฮ้องแล้วสบายใจ นี่นะครับผม หน่อนี่ก็งามคือกันครับ โอ้ย อุ้ย บ่ขาด ยืนสับเอาครับผมพี่น้อง หน่อนี่ เพราะว่ามันบ่ได้มุมข้างบนข้างล่างใช่ไหมครับ ได้ยืนสับเอาครับ เบิ่งนะครับ เป็นตัวปีลี่ โชคหมานอีกแล้วพี่น้อง บ่าวบอยเอาเสียมขัวเบิ่งครับ นี่ พี่น้อง กำลังโผล่โวโผล่โว ขาวๆครับพี่น้องครับ กำลังโผล่โผล่โวขึ้นมาครับ โชคดีอีกแล้วครับ หนึ่งหน่อครับ หน่อขาวๆ ครับผม สับเลยครับ นี่ โอ้ ดีครับ เพิ่นแก่ เพิ่นเป็นขอแก่ครับ อันนี้ก็งามอยู่ครับ บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็สวยงามอยู่ครับผมพี่น้อง สวบอีก <laughs> ครับ นี่ครับ ให้ไปเบิ่งกันครับผม ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน กะได้หน่อไม้ หน่อขาวๆ หน่อหนึ่งดิน หน่อขาวๆ งามๆ หลายหน่ออยู่ครับผมพี่น้องครับ เบิ่งเนี่ยครับผม มีแต่หน่องามๆครับผม มื้อนี้โชคดีอยู่ครับผม จั่งใดบ่าวบอยก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งเก่าและใหม่ที่กดเข้ามาติดตาม และเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยตลอดมานะครับผม แม่ๆพี่ๆน้าๆสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยครับ มื้อสงกรานต์ครับผม ขอให้พี่น้องมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คน ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับผมพี่น้องครับ ฮักแพงเบิ่งแยง เติมฮักเติมแพง เบิ่งแยงเป็นกำลังใจให้ลูกหลาน ฮักบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน เที่ยวดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพะเลาะนี่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อน พบพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า พ้อกันใหม่มื้อหน้าเด้อครับผมพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวบอยก็สิขอตัวออกเมือก่อนครับผมพี่น้อง บ่ไหวครับ เป็นฮ้อนๆ อ้าวๆ ใดบ่รู้ครับผมพี่น้อง เหงื่อแตกเต็มเสื้อผ้าเลยครับ พบพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว